สวัสดีครับผม WangYiBo นะครับ ใกล้ที่จะถึงวันเกิดผมแล้ว วันเกิดปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณยาย คุณย่า คุณแม่ หรือว่าคุณป้าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่สามารถเขียนคอมเมนต์มาอวยพรวันเกิดผมได้ เนื่องจากว่าบางท่านเนี่ยผมเพิ่งจะทราบว่าแสดงความคิดเห็นไม่เป็น คือไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเขียนตรงไหนบน YouTube เวลาเปิดเข้ามาดูคลิปแล้ว ไม่รู้ว่าจะเขียนตรงไหน จะเม้นตรงไหนจะทำยังไงดี วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีแบบง่ายมากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นนะสมมติว่าเราเข้ามาที่ช่อง YouTube อ่ะสมมติว่าเป็นช่อง GuSu Land เราก็เลือกคลิปเลยนะครับ หรือไม่เนี่ยเราอาจจะเจอคลิปอยู่แล้วที่เราชอบเราติดตามอยู่แล้ว คลิกเข้าไปที่วิดีโอนั้นเลยครับ ใต้คลิปวิดีโอที่เรากำลังดูอยู่กำลังเล่นอยู่ สมมุติว่าเราดู I miss you คุณหนูอารมณ์ร้ายกับเจ้าชายมาเฟีย มันจะมีคำว่าเพิ่มความคิดเห็น เราก็กดเข้าไปตรงนั้นได้เลย พอเรากดเข้าไปปุ๊บ แป้นพิมพ์ของเราก็จะขึ้นตัวหนังสือให้เราพิมพ์ เราก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์แสดงความคิดเห็นลงไปเลยแบบง่ายๆ พอเราพิมพ์เสร็จปุ๊บ ด้านขวามือของเราเราก็จะเห็นมีลูกศรสีน้ำเงินอยู่ เราก็กดเข้าไปที่ลูกศรสีน้ำเงิน เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพสำหรับเรื่องราวของการแสดงความคิดเห็น หรือที่เรียกว่าคอมเมนต์นั่นเอง ข้อความของเราก็จะขึ้นใต้วิดีโอนั้นๆ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่ผมนำมาแชร์ในวันนี้ เพราะว่าเวลาที่ผมอ่านคอมเมนต์แล้วผมก็เห็นว่าหลายๆท่านนี่บอกว่า อยากเขียนเม้นต์มานานแล้วแต่เขียนไม่เป็น ไม่รู้จะเขียนยังไงดีตรงไหนดี วิธีมันก็มีเท่านี้เองนะคะแบบง่ายมากๆ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาถึงผมแล้วก็จานเกยเยอะๆนะคะ ผมจะรออ่าน และขอบคุณมากๆที่ติดตามสายฟ้าและอันดามัน ฟิกเสียงเรื่องใหม่ของช่องเรา GuSu Land ผมขอให้ผู้สูงอายุทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องนี้มีความสุขมากๆนะครับรวมถึงทุกๆคนด้วย พี่น้องชาวกูซู ขอบใจมากๆนะสายฟ้า เอาไม่ใช่อี้ป๋อ ฟังแฟนฟิกเรื่อง I Miss You คุณหนูอารมณ์ร้ายกับเจ้าชายมาเฟียตลอด ฟังไปด้วยแล้วปู่ก็เย็บผ้าไปด้วย แต่ปู่นะเขียนคอมเมนต์ไม่เป็น ต่อไปอ่ะ ปู่จะเขียนถึงอี้ป๋อน่ะ ทุก อี พี เลย ชอบสายฟ้ากับอันดามันที่สุด ขอบคุณมากๆเลยครับคุณปู่ นี่คือดอกไม้สำหรับคุณปู่ที่น่ารัก ห้ามเย็บผ้าอย่างเดียวนะครับ รักษาสุขภาพด้วย แล้วผมจะรออ่านคอมเมนต์ของคุณปู่นะครับ ปอตี้ทำดีมากๆเลยนะวันนี้น่ารักที่สุดเลยอ่ะ มีแนะนำวิธีคอมเมนต์ด้วยอ่ะ ต่อไปอ่ะจานเก๋อจะรออ่านเหมือนกัน คอมเมนต์จากแฟนๆของ GuSu Land เรา อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับสำหรับผู้สูงอายุทุกท่าน รักทุกท่านนะครับ